สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องหมอโต๊ด915 Tarot นะครับหมอโต๊ดก็ขอสวัสดีชาวธาตุน้ำทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนช่องหมอโต๊ดและกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่องหมอโต๊ดกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปงานเงินความรักโชคลาภของชาวธาตุน้ำธาตุน้ำได้แก่ราศีกรกฎราศีมีนราศีพฤศจิกตั้งแต่ ประจำเดือนพฤษภาคมปี 2567 หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยวันที่เขาพิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานไพ่นี้เป็นไพ่พลังงานโดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับ ขอไพ่พลังงาน10ใบให้กับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิก งานเงินความรักโชคลาภนะครับ ขอดูพลังงานของไพ่พื้นดวงชะตา10ใบเป็นไพ่พลังงานของเซลติคอสนะครับ ขอเปิดพื้นดวงชะตาให้กับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกนะครับ มีไพ่พลังงานของไพ่ใบแรก เป็นไพ่พลังงานของชาวพฤศจิกลัคนาพฤศจิก เป็นพลังงานของการสิ้นสุดบางสิ่งบางอย่าง เพื่อเริ่มต้นบางอย่างให้กับตัวเองของตัวเอง เป็นพลังงานของการที่รู้ถึงสัจธรรมแห่งชีวิตที่แท้จริง ความพลัดพรากความผิดหวังเราอาจที่จะได้เจอได้พบเจอกับความผิดหวังกับความเสียใจ แต่เราจะเข้มแข็งกับตัวของเราเองนะครับ มีไพ่พลังงานของ3ถ้วยเป็นไพ่ของ Third Party เป็นพลังงานของความที่มีความรักที่เป็นมือที่3มีคนที่ดึงเราไปตกอยู่ในสถานการณ์ความรักสามเศร้าก็ได้นะครับ มีไพ่พลังงานของไพ่พระสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิก เป็นพลังงานของไพ่ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคำอธิษฐานขอพรของคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้ในคำอธิษฐานขอพรของคุณ หรือการไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิหรือฟังเทศน์ฟังธรรมหรือศาสนาที่คุณนับถือก็ได้นะครับ เป็นพลังงานของ ที่จะเป็นของครูบาอาจารย์ที่ปกปักรักษานะครับ มีไพ่พลังงานของ King of Cup ราชาถือถ้วยเป็นพลังงานของพ่อไม้แม่ไม้นะอาจที่จะมีพลังงานการกลับมาถือความรู้สึกการกลับมาถือหัวใจของเราเองไว้ถ้วยก็คืออารมณ์และความรู้สึกความรู้สึกก็คือหัวใจของเราถ้วยใบนี้เราจะมอบให้คนที่เห็นคุณเห็นค่าหรือในช่วงนี้อาจจะมีพลังงานของคนที่เข้ามาคอยดูแลและเอาใจใส่เราก็ได้นะมีไพ่พลังงานของจันติกกฎแห่งความยุติธรรมยุติธรรมเสมอเป็นพลังงานการจัดระเบียบวางแบบแผนวางแนวคิดให้กับตัวของตัวเองมีพลังงานการที่ไม่ได้รับความยุติธรรมกับอดีตที่ผ่านมาก็ได้หรือมีคนที่ผิดสัญญากับอดีตที่ผ่านมานะครับมีไพ่พลังงานของการเดินไปข้างหน้า นะความมุ่งมั่นความตั้งใจในตัวของเราทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเป็นการที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปกว่าจะถึงเส้นทางแห่งเป้าหมายแห่งชัยชนะของเรามันต้องใช้เวลาในการที่เราทำอย่างต่อเนื่องทำสม่ำเสมอทำในทุกๆวันทำในสิ่งที่เรามุ่งหวังทำในสิ่งที่เรามุ่งมั่นทำในสิ่งที่เราตั้งใจโอกาสเส้นทางเดินต่างๆมันไม่ได้ง่ายในความรู้สึกแต่คุณจะสามารถผ่านกับปัญหาต่างๆกับสิ่งต่างๆที่คุณเผชิญแล้วจะก้าวเดินสู่เส้นทางของคุณนะครับมีไพ่พลังงานของ8 เหรียญความตั้งใจความพยายามที่จะเก็บเงินมากขึ้นการที่สร้างเงินให้กับตัวของตัวเองก็ได้ความที่เราจะมีเงินเก็บที่เพิ่มพูนของเรานะครับการมองถึงอนาคตการวางแบบแผนการวางเป้าหมายให้กับตัวของตัวเองเป็นพลังงานการขยับขยายอาจที่จะเป็นการที่ขยับขยายในสายงานของเราก็ได้หรือการค้าการขายอาจที่จะมีพลังงานการที่ขยับขยายในสาขาต่างๆของคุณก็ได้นะครับมีไพ่พลังงานของผู้ใหญ่ที่คอยช่วยเหลือเราอยู่นะเป็นไพ่ของ6เหรียญเนี่ยเป็นพลังงานของคนที่เข้ามาอุปถัมภ์คอยค้ำจุนซึ่งกับเราก็ได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานของเราก็ได้นะครับมีไพ่พลังงานของ Knight of Swords นะที่เป็นพลังงานของความที่มีอารมณ์ร้อนใจร้อนในช่วงนี้ของชาวธาตุ น้ำก็ได้นะอาจที่จะมีพลังงานความหงุดหงิดความที่เราอาจที่จะมีการที่มีอารมณ์ร้อนบ้างบางทีอารมณ์เราก็อาจที่จะ ต้องมีสติในการที่เราอาจที่จะกลับมาคิดการกลับมาทบทวนในตัวของเรานะครับเป็นพลังงานของ9ถ้วยความไม่ได้เติมเต็มความไม่ได้เอาใจใส่เป็นพลังงานของไพ่คนที่รักเพศเดียวกันก็ได้นะครับหรือมีพลังงานการกลับมาดูแลตัวของตัวเองการกลับมาเห็นคุณเห็นค่าในตัวของคุณในตอนนี้ก็ได้นะครับมีไพ่พลังงานการที่การแสดงออก กับในความคิดของคุณในการสร้างสรรค์ผลงานในตัวของคุณในการที่เราโฟกัสถึงเรื่อง ในปัจจุบันของเรามีความสุขมีความเป็นอิสระมีการที่เรามองแบบแผนการวางเป้าหมายการที่เราออกแบบชีวิตให้กับตัวของเราเองก็ได้นะมีไพ่พลังงานแห่งความที่มีพลังงานนี้เป็นไพ่ของการยอมรับกับความสูญเสียกับสิ่งที่ผ่านไปแล้วมันคือการที่จบบางสิ่งบางอย่างความสูญเสียความพลัดพรากมันได้ผ่านไปนะยอมรับกับความเป็นจริงและความเป็นไปอยู่กับความเป็นไปในปัจจุบันของคุณก็ได้นะมีไพ่พลังงานของ อิงวาร์นะครับความเติบโตความอุดมสมบูรณ์ช่วงเวลาแห่งความไร้กังวลครอบครัวที่อบอุ่นในตอนนี้ของคุณก็ได้หรือเป็นพลังงานแห่งการช่วงเวลาแห่งความปลอบประโลมในความรู้สึกในความที่คุณจะกลับเข้ามาดูแลตัวของตัวเองเอาใจใส่ตัวของตัวเองก็ได้นะครับมีพลังงานของไพ่เซลติคอสเป็นไพ่พลังงานของไพ่10ใบนะครับเป็นพลังงานของ งานเงินความรักโชคลาภในช่วงนี้อาจที่จะมีพลังงานงานของคุณอาจที่จะมีพลังงานการวางแบบแผนการวางเป้าหมายให้กับตัวของตัวเองเป็นการขยับขยายเป็นการมองหรือการที่คุณไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมต่อยอดให้กับตัวของตัวเองก็ได้นะครับในเส้นทางเดินของเราในสิ่งต่างๆเนี่ยเป็นไพ่พลังงานของ victory แห่งความสำเร็จ6ไม้เท้าโอกาสแห่งเส้นทางแห่งความสำเร็จความประสบความสำเร็จในตัวของคุณในการเดินทางของคุณมีพลังงานแห่งการที่เราอาจจะเคยไปจบเลิกลาหรือมีพลังงานของดวงที่เป็นพ่อไม้แม่ไม้ก็ได้นะครับในดวงในพื้นดวงเนี่ยถ้ามีพลังงานของเดทอาจที่จะเป็นพลังงานของการที่เราไปไหว้พระขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์คำอธิษฐานของคุณหรือการที่ไหว้พระสวดมนต์ในช่วงนี้ของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกก็ได้นะหรือมีพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำทางคู่คนที่เป็นคู่สัญญาคู่คนที่เข้ามาเติมเต็มในหัวใจเติมเต็มในความรู้สึกซึ่งกันและกันคอยห่วงใยคอยดูแล ซึ่งกันและกันก็ได้นะครับความรักในช่วงนี้อาจที่จะมีพลังงานของ3ถ้วย เป็นไพ่ของ Third Party เป็นพลังงานของความเจ้าชู้ของคนคนหนึ่งที่ทำให้ความรักความสัมพันธ์ของเราเป็นมือที่3ตกอยู่ในสถานการณ์ความรักที่มันอาจที่จะ จบ กันมาก็ได้นะอาจที่จะจบกันมาหรือปิดกั้นหรือบล็อกการมีกำแพงกันไปก็ได้นะครับขอดูพลังงานของอดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกก่อนนะครับขอดูพลังงานของไพ่อดีตที่ผ่านมานะมีไพ่พลังงานของ10ถ้วยนะครับความเป็นครอบเป็นครัวความห่วงใยความเติมเต็มซึ่งกันและกันคุณเป็นคนที่อาจที่จะเคยมีครอบครัวที่เราเคยห่วงใยกันเราเคยดูแลซึ่งกันและกันเราเคย มองเป้าหมายไปในทิศทางที่ดีเดียวกันก็ได้นะครับแต่มีพลังงานของ Queen of Swords ราชินีถือดาบเป็นพลังงานของโอกาสแห่งการที่เราเข้มแข็งกับตัวเราเองโอกาสมีให้คนไขว่คว้าโอกาสมีให้คนเห็นคุณเห็นค่าในโอกาสที่ให้กับเราไปอุปสรรคที่ผ่านมาก็เหมือนสายลมที่พัดผ่านไปแล้วกับความรู้สึกปัญหาต่างๆเป็นพลังงานของความเป็นผู้นำครอบครัวนะมีพลังงานของ Queen of Swords เข้ามานะครับเป็นพลังงานของคนที่ผิดสัญญากันกับอดีตที่ผ่านมาความรักที่ผ่านมาอาจจะเป็นพลังงานของผลวิบากกรรมกรรมก็คือการกระทำนะครับการแก้กรรมคือการแก้ที่ตัวของเราเองพฤติกรรมและการกระทำต่างๆกับคนคนหนึ่งที่ทำไว้กับเรามีคนที่จะได้รับผลแห่งการกระทำที่เขาทำไว้กับเรานะครับผลแห่งการกระทำนะมีไพ่พลังงานของ10ไม้เท้าความทุ่มเทความพยายามหรือมีพลังงานแห่งการที่เรามีความรับผิดชอบหน้าที่หรือการที่เราแบกภาระความรับผิดชอบของครอบครัวอยู่ก็ได้นะมีไพ่พลังงาน5ถ้วยความผิดหวังความเศร้าความเสียใจ ถ้วยที่มันล้มไปแล้วก็คืออารมณ์และความรู้สึกที่มีคนหนึ่งทำให้ถ้วยของเราพังความรู้สึกของเราพังไปแล้วกับความรู้สึกคุณจะกลับมาโฟกัสถึงถ้วยที่ยังไม่ได้ล้มก็คืออารมณ์และความรู้สึกของคุณเองมีความผิดหวังและความเสียใจกับคนคนหนึ่งกับอดีตที่ผ่านมามีไพ่พลังงานของการเริ่มต้นใหม่นะครับมีไพ่พลังงานของการเริ่มต้นสิ่งดีๆที่ตัวของคุณทุกสิ่งทุกอย่างเราสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอเป็นพลังงานของ Third Party เป็นพลังงานของคนที่มีความ ที่มีไม่ได้แคร์ในความรู้สึกนะอาจที่จะเป็นคนที่กินดื่มเที่ยวก็ได้นะครับมีไพ่พลังงานของความเครียดความกดดันความที่เรามีพลังงานความอึดอัดยังไม่กล้าที่จะเปิดใจให้กับใครหรือเปล่าเพราะกับสิ่งที่ผ่านมาเรายังมีบาดแผลในหัวใจความรู้สึกที่เราเสียใจกับใครสักคนหนึ่งก็ได้นะครับมีไพ่พลังงานของการดูแลและการเอาใจใส่ของคุณคุณเป็นคนที่ดูแลใครแล้วห่วงใยใครแล้วคุณดูแลเต็มที่คอยเตือนเขาคอยเบื่อบอกเขาคอยเอาใจใส่เขาทุกๆอย่างนะครับเดอะซันความสุขความสมหวังการที่เรามีการโฟกัสถึงเรื่องของตัวเองซะมากกว่าแล้วก็ได้ความเป็นอิสระในตัวคุณความมีรอยยิ้มความโดดเด่นในความสุขของคุณก็ได้การสร้างรากฐานให้กับตัวของตัวเองอนาคตข้างหน้ามันเป็นของคุณนะอาจที่จะเป็นพลังงานการก้าวเดินสู่เส้นทางแห่งอนาคตข้างหน้าของคุณนะครับเป็นไพ่พลังงานของไพ่ The Magician เป็นพลังงานของผู้รู้นะเป็นพลังงานของการที่เราเรียนรู้หาประสบการณ์ใหม่ๆให้กับตัวของตัวเองเป็นคนที่ริเริ่มและหาโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเองนะครับเป็นพลังงานของคนดาวพุธเป็นไพ่ของคนที่พูด เก่งก็ได้นะคุยเก่งพูดเก่ง และก็เรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างเราสามารถเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับในทุกๆวันของเราในสิ่งที่เราก้าวเดินในแต่ละวันเป็นประสบการณ์แห่งการที่เราจะเติบโตไปข้างหน้าของเรานะมีไพ่พลังงานของ The Empress เทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัส มีพลังงานแห่งการที่คุณเป็นคนที่อุปถัมภ์คอยช่วยเหลือคอยค้ำจุนกับคนที่คุณรักนะมีไพ่พลังงานของ The Empress เนี่ยเป็นการที่คุณดูแลห่วงใยใครแล้วคุณดูแลเหมือนแม่ดูแลลูกห่วงใยทุกๆอย่างแต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคือการโป๊ะแตกความรู้สึกพังเสียใจกับความรู้สึกที่เราอาจที่จะไปรู้รับรู้ความจริงมาแล้วก็ได้นะครับมีพลังงานการเริ่มต้นใหม่การหลุดพ้น นะมีพลังงานของ1ดาบความจริงความชัดเจน Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตาวันเวลาเปลี่ยนสิ่งต่างๆเปลี่ยนคำพูดคนก็เปลี่ยนได้หัวใจคนก็เปลี่ยนได้ความรู้สึกคนก็เปลี่ยนได้ทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานะครับเป็นพลังงานการที่เราจะอยู่บนวันเวลาของเราในปัจจุบันเราจะวางแบบแผนในวันเวลาปัจจุบันของเราเราจะมีความสุขในวันเวลาปัจจุบันของเราในที่เราจะสร้างอนาคตให้กับตัวของตัวเองนะเป้าหมายแห่งเส้นทางของคุณการเดินไปข้างหน้าของคุณ การรับยอมรับกับความเป็นจริงและความเป็นไปอยู่กับความเป็นจริงและความเป็นไปในตัวของคุณนะครับของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะมีพลังงานของความเจ้าชู้ความไม่ได้เติมเต็มความเคยเป็นครอบเป็นครัวมีคนที่อาจที่จะแอบสืบแอบส่องมาหรือความดื้อความรั้นหรือความเอาแต่ใจของคนคนหนึ่งก็ได้นะครับทำให้ความรักความสัมพันธ์ของเรามันเหมือน10ดาบมันเหมือนเราเป็นฝ่ายที่พยายามทำเพื่อเขาทุ่มเทเพื่อเขาแต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคือ10ดาบทิ่มแทงใจซึ่งกันและกันก็ได้มีพลังงานความชั่งใจเป็นพลังงานความหวนกลับการหวนคืนของคนเก่าๆคนเดิมๆที่ มีการที่เขาเคยทำให้คุณผิดหวังเคยทำให้คุณเสียใจมีการที่อยากที่จะกลับเข้ามาขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะโอกาสแห่งการเริ่มต้นเนี่ยโอกาสมีไว้คนที่รู้ค่าในโอกาสนะครับมี Eight of Cups เนี่ยการที่ เริ่มต้นที่ดีที่สุดคือการเริ่มต้นที่รักตัวเองเอาใจใส่ตัวเองวันหนึ่งที่คุณรักตัวเองวันหนึ่งที่คุณเอาใจใส่ตัวเองคนเก่าๆเนี่ยอาจจะรู้ค่าในวันเวลาที่สายในวันเวลาที่วนกลับมาคุณอาจที่จะไม่ได้สนใจเขาแล้วอาจจะไม่ได้แคร์เขาแล้วก็ได้นะครับในความรู้สึกตอนนี้นะ ขอดูพลังงานของไพ่ ปัจจุบันนะครับเป็นพลังงานของ งานเงินนะ เงินอาจที่จะเป็นคุณอาจที่จะ ตั้งเป้าหมายการเก็บเงินในช่วงนี้ของคุณอยู่ก็ได้มีคนที่เข้ามาคอยช่วยเหลือทางด้านการเงินหรือผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำจุนในหน้าที่การงานของคุณนะหรือมีพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือมีการที่อาจที่จะพบเจอคนที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์มีผู้ใหญ่แนะนำให้เราได้มาพบเจอกันก็ได้นะครับ เป็นพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำทางคู่สัญญาคู่อธิษฐานคู่ขอพรให้ได้มาพบเจอกันก็ได้นะ ขอดูพลังงานของปัจจุบันนะครับ เป็นไพ่พลังงานของ The Lover เป็นพลังงานของความมีเสน่ห์ความโดดเด่นในตัวของตัวเอง เป็นคนที่มีเสน่ห์ในตัวของตัวเองนะชาวธาตุน้ำเนี่ยเป็นพลังงานของโอกาสแห่งการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ของคุณก็ได้ มีไพ่พลังงานของความคิดถึงความโหยหา การที่ยังลืมใครไม่ได้ในความรู้สึกของคุณก็ได้นะครับ มีไพ่พลังงานของ 6เหรียญนะ ที่จะเป็นพลังงานของการที่ เราอาจที่จะเป็นฝ่ายที่ให้เขาอยู่ฝ่ายเดียวทุ่มเทเขาอยู่ฝ่ายเดียวไม่เคยเห็นคุณเห็นค่าในความคิดลึกๆของคุณคุณอาจที่จะคิดว่ากับสิ่งที่ผ่านมาเราดูแลเขาเท่าไหร่เราเติมเต็มเขาเท่าไหร่แต่ทำไมเขาไม่เห็นค่าในความรู้สึกที่เราดูแลเขาในวันเวลาที่เราห่วงใยเขามีไพ่พลังงานของ King of Wands ราชาถือไม้เท้าราชาแห่งไฟเป็นพลังงานแห่งความมุ่งมั่นความตั้งใจความเข้มแข็งการ active ตัวเองอยู่อย่างสม่ำเสมอของชาวธาตุน้ำเป็นคนที่ขยันในหน้าที่การงานนะเป็นคนที่ขยันในการทำงานในทุกๆวันของคุณในความทุ่มเทของคุณมีการที่จะได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆเริ่มต้นงานใหม่เริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่เริ่มต้นสิ่งดีๆที่ตัวของคุณนะครับเป็นพลังงาน9เหรียญทรัพย์สินเงินทองสิ่งมีค่าที่เพิ่มพูนของคุณการมองถึงเงินในสิ่งต่างๆเนี่ยคุณอาจที่จะโฟกัสความเป็นอิสระโสดสวยรวยหล่อในแบบของคุณนะมีพลังงานความเบื่อความผิดหวังความไม่ได้ดั่งใจ กับสิ่งที่ผ่านมาทุกคนจะพบเจอกับสิ่งที่เราพลาดไปกับสิ่งที่เราผิดหวังกับสิ่งที่เราได้กับสิ่งที่เรา ผ่านมานะมีไพ่พลังงานของ The High Priestess ความลับการปิดบังการซ่อนเร้นหรือการตกอยู่ในสถานการณ์ความรักที่เป็นรองเขาในช่วงนี้ก็ได้นะครับมีพลังงานของ5เหรียญความโดดเดี่ยวความอ้างว้างในวันเวลาที่เราเดินตามใครสักคนหนึ่งมันเหมือนท่ามกลางหิมะที่เราเดินตามหาเขาเขากลับไม่เคยเห็นคุณค่าในสิ่งที่เราทุ่มเทในสิ่งที่เราให้กับเขาในวันเวลาที่เรานิ่งในวันเวลาที่เราหยุดเดินในวันเวลาที่เราหยุดเดินตามใครสักคนหนึ่งอะเราเข้มแข็งกับความรู้สึกแล้วอะจะมีคนที่อาจที่จะเห็นคุณเห็นค่าในวันเวลาที่ไม่มีการเห็นคุณเห็นค่าในวันเวลาที่สายไปแล้วก็ได้นะเป็นไพ่พลังงานของสติ อาจที่จะมีพลังงานการกลับมาขอโอกาสสัญญาขอเริ่มต้นบางสิ่งบางอย่างกับคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้คนที่คุณคิดถึงคนที่คุณเคยทำให้คุณผิดหวังคุณเสียใจก็ได้นะครับเป็นพลังงานการเคลียร์ในความรู้สึกซึ่งกันและกันกลับเข้ามาคราวนี้อาจที่จะต้องมีการความชัดเจนแล้วมันจะเป็นการที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนกันและกันก็ได้นะครับ D 5 M The Empress นะมีไพ่พลังงานของ The Magician นะครับเป็นไพ่พลังงานของ The World เป็นไพ่ของ Major ใบสุดท้ายเป็นประสบการณ์แห่งการเรียนรู้กับสิ่งที่ผ่านมาประสบการณ์ต่างๆเนี่ยจะทำให้เราเติบโตขึ้นจะทำให้เราเข้มแข็งขึ้นจะทำให้เราก้าวเดินไปข้างหน้าของเรานะครับเป็นพลังงานของการเรียนรู้โลกใหม่เรียนรู้สิ่งใหม่ๆในตัวของคุณหรือมีคนที่ไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆมาเรียนรู้ กับคนใหม่ๆมาหรือการที่เขาอาจเคยวนๆไปไปมาๆกลับมาแล้วหลายครั้งต่อหลายครั้งแล้วก็ได้นะในวันนี้คุณอาจจะไม่ได้แคร์ในความรู้สึกเขาแล้วก็ได้นะเพราะคุณนั้นอยู่ได้ด้วยตัวของคุณเองเข้มแข็งในตัวของคุณคุณเห็นค่าในตัวของคุณเองก็ได้นะครับการมองแบบแผนการวางเป้าหมายให้กับตัวของตัวเองเป็นไพ่แห่งการอนาคตข้างหน้าของเราในสิ่งที่เรารอคอยเราอาจที่จะไม่รอคอยแล้ว ก็ได้นะ เราอาจที่จะเดินไปข้างหน้าของเราแล้วก็ได้นะครับเป็นพลังงานของ กัลยาณมิตรในช่วงนี้ก็ได้นะที่จะมีพลังงานของกัลยาณในช่วงนี้เข้ามาเรียนรู้ซึ่งกันและกันเป็นพลังงานของคนที่เข้ามาคอยอุปถัมภ์คอยค้ำจุนคอยเกื้อหนุนซึ่งกันและกันก็ได้นะครับมีพลังงานของการที่เหมือนเป็นพลังงานของคนที่เข้ามาเป็นคู่สัญญา นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำทางคู่กัลยาณมิตรคู่คนที่มีศีลที่เสมอกันคู่คนที่จะเข้ามาคอยอุปถัมภ์คอยค้ำจุนคอยเกื้อหนุนซึ่งกันและกันนะครับของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะมีพลังงานการที่เราอาจที่จะโฟกัสถึงเป้าหมายงานของเราความชัดเจนโอกาสต่างๆของเราความเข้มแข็งของเราก็ได้นะหรือมีพลังงานการที่ มีการ ที่เรา วางแบบแผนและเป้าหมายให้กับตัวของเรานะครับโอกาสต่างๆเราสามารถเริ่มต้นโอกาสที่ดีได้นะของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะครับ ขอดูพลังงานของไพ่ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคนที่จะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณหน่อยนะครับ ขอดูพลังงานของไพ่แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะครับ ที่จะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์หรือการที่เราไปพบเจอกันในงานเลี้ยงสังสรรค์ ก็ได้นะอาจที่จะเป็นพลังงานของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุดินกันพฤษภกรธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกธาตุลมกุมตุลเมถุนนะครับชาวตุลลัคนาตุลเดชพิจิกลัคนาพิจิก The Hierophant เป็นพลังงานของชาวพฤษภลัคนาพฤษภเป็นพลังงานของ คนที่ใจดีนะคนที่คอย เอาใจเก่งนะคนคนนี้อาจที่เป็นคนเอาใจเก่งคนที่จะมาคอยดูแลเหมือนคนที่ห่วงใยคุณนะครับเป็นพลังงานการ move on กับปัญหากับสิ่งที่ผ่านมา อาจที่จะมีพลังงานการเวลาจะเป็นเครื่องเยียวยารักษาแผลใจที่ดีที่สุดสำหรับคุณนะ ทุกคนนะที่จะได้เจอมรสุมผ่านเรื่องราวต่างๆผ่านเรื่องราวไม่ดีในชีวิตแต่เราจะสามารถผ่านปัญหากับเรื่องราวต่างๆของเราไปได้นะครับมีไพ่พลังงานของ Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญความมีเสน่ห์ความโดดเด่นในตัวของตัวเองเป็นราชินีแห่งความมั่นคงทางด้านการเงินเป็นไพ่พลังงานของความมีเสน่ห์ในตัวของตัวเองและก็มีความนิ่งอยู่ในบัลลังก์คุณจะนิ่งอยู่ดูสถานการณ์ของคนที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์เป็นพลังงานของไพ่พระ The Hierophant นะครับเป็นพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์มีพลังงานการที่เราอาจที่จะเป็นพลังงานของการที่มีสติในทุกๆวันเนี้ยถ้าเรามีสติเราจะสามารถผ่านปัญหาต่างๆที่เข้ามา ในชีวิตของเราได้นะมีไพ่พลังงานของ The Lover ห้วงแห่งความรักการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ของคุณก็ได้มีพลังงานแห่งการมีปัญหาความขัดแย้งปัญหาอาจที่จะเป็นพลังงานของบุคคลอื่นเอาปัญหาเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ ของเราก็ได้ไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องเพื่อนก็ได้นะที่เอาปัญหาเข้ามาหรือการแข่งขันทางด้านการงานในช่วงนี้ของคุณก็ได้เป็นพลังงานการโยนกับปัญหากับสิ่งที่ผ่านมาไปนะความทุ่มเทความพยายามนะอาจที่จะมีพลังงานความรับผิดชอบการแบกภาระการแบกหน้าที่การที่เราอาจที่จะโฟกัสถึงเรื่องงานก็ได้ช่วงนี้ชาวธาตุน้ำอาจที่จะมีงานเยอะงานมากยุ่งเกี่ยวกับเรื่องงานก็ได้นะมีไพ่พลังงานของคนที่อายุน้อยกว่ากันก็ได้คนที่อายุแตกต่างกันก็ได้ที่จะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ช่วงนี้ของคุณนะมีไพ่พลังงานการเดินจากลาออกมามีความผิดหวังมีความเศร้ามีความเสียใจมีการที่เราเลิกลามีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดที่ยอมถอยออกมากับความรู้สึกก้าวเหรียญการเห็นคุณเห็นค่าในตัวของตัวเอง นะความมีเสน่ห์ความโดดเด่นในตัวของคุณเองนะครับเป็นพลังงานความเบื่อความเป็นครอบเป็นครัวเป็นไพ่พลังงานของไพ่ The Emperor นะ ชาวเมษธาตุไฟนะครับเป็นพลังงานของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในช่วงนี้ของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกก็ได้นะ คุณอาจที่จะมีการวางแบบแผนการวางเป้าหมายให้กับอนาคตครอบครัวของคุณการที่ดูถึงสถานการณ์การเงินในช่วงนี้ของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกก็ได้นะครับช่วงนี้อาจที่จะต้องระวังพลังงานของ7ดาบคำพูดโกหกคำพูดหลอกลวงการพูดไม่จริงการทำอะไรหลังหรือการที่มีคนที่มาหวังผลประโยชน์ทางด้านการเงินกับเราก็ได้นะมีไพ่พลังงานการเดินไปข้างหน้าสู่เส้นทางและเป้าหมายแห่งชัยชนะของเรานะ มีพลังงานการที่มีคนแอบสืบแอบส่องมามีความคิดอยากที่จะติดต่อกลับมาสื่อสารกลับมาพูดกลับเข้ามาคุยกลับเข้ามาเคลียร์ใจในความรู้สึกอาจที่จะเป็นคนที่คุณเคยปิดกั้นไปคุณเคยบล็อกไปคุณเคยมีกำแพงกันไปหรือคุณเคยจบกันไปแล้วก็ได้นะอาจที่จะมีการวนกลับการหวนคืนกลับเข้ามาปรับความเข้าใจกันอีกครั้งหนึ่งนะครับขอดูพลังงานของไพ่สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุ น้ำกรกฎมีนพฤศจิกนะครับขอดูพลังงานของไพ่สรุปนะ โชคลาภอาจที่จะได้จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับหรือมีพลังงานของการที่ มี เลข6นะเลขนำโชคของคุณมีเลข6กับเลข8นะ เป็นพลังงานโชคลาภนะครับ ขอดูพลังงานของไพ่สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุ น้ำกรกฎมีนพฤศจิกครับ เป็นไพ่พลังงานของความดื้อความรั้นการที่มีคนแอบสืบแอบส่องแอบมองกันมามีไพ่พลังงานของการเริ่มต้นความมีเสน่ห์ในตัวของคุณเองนะมีไพ่พลังงานของ Devil Devil นี้เป็นพลังงานของไพ่กิเลสเป็นพลังงานของความรักความโลภความโกรธความหลง นะที่จะมีพลังงานการที่พันธนาการในความรู้สึกยังตัดใครออกจากความคิดยังตัดใครออกจากความรู้สึกไม่ได้ก็ได้ยังมีพลังงานการที่เรายังมีความทุกข์อยู่ก็ได้นะมีไพ่พลังงานการฝ่าฟันการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆโชคดีโชคแบบฟุกๆเป็นของคุณนะที่จะมีพลังงานการที่มีสิ่งใหม่ๆที่คุณจะหยิบโอกาสคว้าโอกาสแห่งต่างๆที่เข้ามาให้กับคุณก็ได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานโอกาสใหม่ๆที่จะมีคนที่ให้โอกาสเราในสายงานเราให้เราได้แสดงศักยภาพเราออกมานะที่จะเป็นพลังงานของ การทำงานในสายงานของคุณก็ได้นะครับมีไพ่พลังงานของการเดินทางในช่วงนี้ของชาวธาตุน้ำนะ มีไพ่พลังงานของคนต่างถิ่นแดนไกลก็ได้นะที่จะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์หรือการที่มีคนที่ห่างกันไปทำให้ความรักความสัมพันธ์มีคนที่ดึงมือที่3เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์หรือการกลับมาคิดการกลับมาทบทวนในสิ่งต่างๆที่เป็นของเรานะครับมีไพ่พลังงานของคนเก่าๆคนเดิมๆอยากกลับเข้ามาขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นกันอีกครั้งหนึ่งเดอะสตาร์ความสุขความสมหวังแสงดาวแห่งศรัทธาการมีศรัทธาในตัวของตัวเองการเทปัญหากับความรู้สึกต่างๆความทุกข์ความเศร้าความเสียใจลงสายน้ำไปแล้วก็ได้นะมีพลังงานออร่าแห่งความโดดเด่นในตัวของคุณเองคุณเป็นคนที่มีความโดดเด่นมีความสุขที่อยู่กับตัวเองมีการที่เรา มีอนาคตการวางแบบแผนการวางเป้าหมายให้กับตัวของตัวเองก็ได้นะมีคิงเหรียญมีคนที่ ที่จะมีพลังงานของคนที่เข้ามา กันละกันเนี่ยเป็นคนที่เสริมดวงชะตาให้แก่กันละกันเป็นคนที่อยู่ด้วยกันแล้วมองถึงอนาคตอยู่ด้วยกันแล้วมีอนาคตเป้าหมายไปในทิศทางที่ดีต่อกันละกันก็ได้อยู่ด้วยกันแล้วสร้างอนาคต เป็นครอบเป็นครัวอยู่ด้วยกันแล้วมีเงินเก็บเงินก้อนทรัพย์สินเงินทองที่เพิ่มพูนอนาคตความหวังความตั้งใจต่างๆของกันและกันก็ได้นะครับเหมือนมีพลังงานของการที่เราได้พบเจอกันเนี่ยมันเหมือนการดึงดูด แรงดึงดูด ต่างๆเนี่ยให้เราได้มาพบเจอกันนะ แรงดึงดูดของจักรวาลดวงดาวนำพาให้เราได้มาพบเจอกันเป็นคู่บุญนะเป็นคู่บุญ กันและกันเป็นคู่คนที่ร่วมสร้างร่วมทำบุญร่วม กันมา มีไพ่พลังงานของการที่ผิดหวังมาในอดีตที่ผ่านมา การที่เราเริ่มต้นให้กับตัวของตัวเองมีไพ่พลังงานของ King of Cup มีคนอาจที่จะเป็นคนอดีตคนที่เคยทำให้คุณผิดหวังนะ ที่จะมีการกลับมาขอโอกาสการง้อขอคืนดีการเริ่มต้นวนกับการหวนคืนอีกครั้งหนึ่งหรือเขาคิดว่าคุณที่เขาทำไว้กับคุณคุณอาจที่จะไม่ให้โอกาสกับเขาแล้วก็ได้เพราะตอนนี้คุณอาจที่จะมีทางเลือกสิ่งใหม่ๆโอกาสใหม่ๆมีคนคุยใหม่มีคนดีลใหม่มีคนที่เข้ามาในช่วงนี้ของคุณก็ได้นะ อาจที่จะคนเก่าเขาอาจที่จะเป็นฝ่ายที่รู้สึกเสียดายกับสิ่งที่เขา ทำสิ่งที่ดีที่สุดหลุดมือกับเขาไปก็ได้นะของชาวธาตุ น้ำกรกฎมีนพิจิกนะครับหมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับท่านที่อยากที่จะดูดวงกับหมอโต๊ดก็ทักไลน์กันเข้ามาได้นะครับ ID ไลน์หมอโต๊ดก็ทิ้งไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้วนะครับ สวัสดีนะครับ